เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะประจำวันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันจิตติศรีดีค่ะ และในตลอดสัปดาห์นี้เราก็มีหลากหลายประเด็นที่จะต้องร่วมกันจับตามองนะคะโดยเฉพาะกับประเด็นร้อนค่ะที่ทุกฝ่ายนั้นก็จะต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะกำหนดวันวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นั้นจะเข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองซึ่งขัดกับมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ซึ่งเราก็จะได้ทราบในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าไม่มีความกังวลอะไรเพราะพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนคำตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมซึ่งมีแนวโน้มว่ามวลชนทั้งที่สนับสนุนและคัดค้านอาจจะไปรวมตัวกันที่บริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญว่าคงจะไม่มีการเตรียมการเป็นพิเศษอะไรซึ่งถือเป็นสิทธิ์ของประชาชนทั้งนี้เมื่อตนได้รับตำแหน่งหน้าที่ให้ดูแลตรงนี้ก็จะกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้มแข็งแต่นุ่มนวลอย่ารุนแรงเพราะเกมการเมืองกระดานนี้ใครลงมือก่อนแพ้ ดังนั้นจะต้องอดทนอดกลั้น โดยในช่วงเย็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะคะก็กล่าวว่าตนจะไปหารือกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มีการติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิด และก็จะมีการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ถึง สถานการณ์ต่างๆนะคะด้วยความเป็นธรรม ขณะที่นายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าในที่ประชุมทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยในวันนี้มีความเห็นถึงทิศทางคำวินิจฉัยของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่น่าจะเป็นไปได้สามแนวทางก็คือแนวทางแรกศาลไม่มีอำนาจวินิจฉัยตามมาตรา หกสิบแปด ในการยื่นคำร้องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญแนวทางที่สองศาลมีอำนาจพิจารณาและเห็นว่าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทั้งฉบับตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ให้แก้ไขเป็นรายมาตราซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็ต้องเริ่มกระบวนการใหม่และประหยัดเวลามากกว่าเดิมถึง แปด เดือนเพราะไม่ต้องมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญ ส่วนแนวทางที่สามถ้าหากว่าศาลเห็นว่าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เป็นการล้มล้างการปกครองก็ส่งผลให้มีการยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมือง เรามาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะด้านหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ค่ะก็ออกมาเปิดเผยว่าทางพรรคนั้นให้ข้อมูลครบในการแถลงปิดคดีแต่ก็คาดว่าศาลนั้นจะตัดสินว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจตัดสินว่ากระบวนการนั้นไม่ถูกต้องค่ะ โดยนายวิรัต กัลยาศิริหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าในฐานะผู้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยกล่าวว่าร่างร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือเป็นการให้ได้มาซึ่งอำนาจปกครองประเทศโดยวิถีทางนอกรัฐธรรมนูญโดยยอมรับว่าการถามความในศาลคุมประเด็นได้ยากซึ่งเวลากว่าสองวันได้ประเด็นที่ต้องการครบถ้วนเช่นมีการยอมรับในสาระสำคัญว่าพรรคเพื่อไทยเป็นกลุ่มแนวพรรคเพื่อไทยกับทางกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือกลุ่มนปชนั้นก็เดินตีคู่ไปด้วยกัน และก็เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันมีอุดมการณ์เหมือนกันมีคนในกลุ่มนปชเคยปราศัยปลุกปั่นใส่ร้ายและมีความพยายามบ่อนทำลายความเคารพของประชาชนที่มีต่อสถาบันและมีกระบวนการนอกสภาที่พูดถึงการล้มล้างสถาบันและสถาปนารัฐไทยใหม่จัดตั้งระบอบประธานาธิบดีซึ่งข้อความที่ได้จากพยานมีความชัดเจนว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครอง โดยกล่าวว่าวันนี้จะไปรับเอกสารถอดคำชี้แจงของพยานในศาลซึ่งจะนำมาร้อยเรียงกระบวนการของพรรคเพื่อไทยทั้งในสภาและนอกสภาว่ามีกระบวนการล้มล้างอย่างชัดเจนโดยจะยื่นต่อศาลในบ่ายวันพุธนี้ นอกจากนี้นะคะนายวิรัตยังกล่าวด้วยว่าโดยส่วนตัววิเคราะห์ว่าศาลอาจตัดสินออกมาเป็นสองแนวทางคือ ตัดสินว่าเป็นการล้มล้างการปกครองและก็ให้ยุบพรรคเพื่อไทยหรืออาจตัดสินว่าเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการใหม่ซึ่งข้อนี้จะมีผลทางการเมืองตามมาอย่างแน่นอนส่วนตัวก็อยากขอให้ศาลยึดหลักความถูกต้องในการตัดสินคดี ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาระบุขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุติการวินิจฉัยเรื่องการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองโดยกล่าวว่าตนคิดว่าขณะนี้ทุกฝ่ายควรจะให้ศาลทำหน้าที่และยอมรับกระบวนการของศาลอย่าไปวิตกกังวลหรือคาดคะเนว่าจะเกิดอะไรขึ้นฝันดีหรือฝันร้ายเพราะเรื่องทั้งหมดศาลต้องพิจารณาไปตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและการไต่สวนจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสมีการนัดแถลงปิดคดีดังนั้นตนจึงคิดว่าต้องรอให้ศาลทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ควรไปสร้างความสับสน และเงื่อนไขทางการเมืองต่างๆมากไปกว่านี้ ส่วนทางด้านผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็ระบุค่ะว่าทุกฝ่ายควรที่จะเคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ในกรณีร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่พร้อมขอให้คนไทยนั้นเลิกทะเลาะกันโดยให้เหตุผลนะคะว่าการทะเลาะกันนั้นไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ
ศาลรัฐธรรมนูญนะผมคิดว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นดุลยพินิจนะผมไม่อยากให้เราไม่อยากมาคนไทยคนน่ะประเทศทุกประเทศมันต้องมีกฎหมายก็ต้องมีศาลมีกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนผมเองนั้นผมคงไม่เป็นละเมิดท่านไปคิดแทนท่านไม่ได้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมผมเคยพูดตั้งแต่ต้นแล้วทหารก็ต้อง ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมคนอื่นก็ไปว่ากันนะ ก็อย่าให้มันอย่าให้เข้ามาทะเลาะกันสินะไม่เกิดประโยชน์คนไทยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามก็คนไทยด้วยกันทั้งคู่นะแล้วก็ ทะเลาะกันไปก็ไม่เห็นได้ดีขึ้นมาเนี่ยดีขึ้นไหม ได้เงินมากขึ้นไหมรายได้ประจำวันมากขึ้นหรือเปล่า มีอาชีพดีขึ้นไหมได้เป็น อะไรเขาเรียกอะไร จากเกษตรกรได้เป็นนายทุนนายทุนเขาไหม ก็ไม่มีใครได้เป็นอะไรทะเลาะกันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาถ้าทำยังไงบ้านเมืองมันสงบได้ไปด้วยได้มันก็ไม่มีคดีขึ้นลงขึ้นศาลศาลก็มาตัดสินประชาชนก็ไม่ต้องแบ่งมาสองฝ่ายทำยังไงไปหาทางเอาเอง
ทางนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวด้วยว่าในกลุ่มมวลชนทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและคัดค้านการวินิจฉัยของศาลไม่ควรมาทะเลาะกันเพราะไม่เกิดประโยชน์ต่อชาติค่ะ ขณะที่กลุ่มเสื้อแดงรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง กว่า หนึ่งร้อย คนนะคะก็รวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดีกับศาลรัฐธรรมนูญทั้ง เจ็ด คนในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเดินทางไปที่สถานีตำรวจเชียงใหม่ค่ะ โดยนายวรวุฒิรุจนาภินันท์นะคะหรือว่าดีเจแดงค่ะดีเจแดงสองแควนะคะก็อายุ ห้าสิบหก ปี และก็นายมนตรีพรหมวนิชหรือดีเจโอเลี้ยงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นดีเจอยู่ที่สถานีวิทยุชุมชนกลุ่มรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง พร้อมด้วยกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง กว่า หนึ่งร้อย คนพากันเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พร้อมกับรถเครื่องขยายเสียงโดยดีเจแกนนำทั้งสองนะคะก็ได้นำรายชื่อของสมาชิกมวลชนคนเสื้อแดงจำนวน เก้าสิบสอง คนเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสราวุธชัยรัตน์ร้อยเวรสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง เจ็ด คนประกอบไปด้วยนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นายจรุนอินทจารย์นายจรัญภักดีธนากุลนายนุรักษ์มามประณีตนายสุพจน์ไข่มุกนายบุญส่งกุลบุปผาและนายเฉลิมพลเอกอุรุในข้อหาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายทั้งที่รู้อยู่แล้วหรือรู้อยู่โดยทั่วไปว่าตนไม่มีอำนาจกระทำได้แต่ยังกระทำอยู่เพื่อให้เกิดความเสียหายกระบวนการแห่งรัฐที่มีอยู่และประชาชนและปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด พันตำรวจเอกทางด้านของพันตำรวจโทสวัสดิ์ล่ากาดนะคะรองผู้กำกับการสถานีตำรวจขออภัยค่ะรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่นะคะก็กล่าวว่าทางกลุ่มรักเชียงใหม่ห้าหนึ่งสามารถจะร้องทุกข์ได้ตามกฎหมายและในเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนก็จะได้สอบสวนปากคำแกนนำผู้ที่มาร้องทุกข์ไว้แล้วก็จะส่งสำนวนให้กับทางปปช.พิจารณาต่อไปและหลังจากที่แจ้งความลงทะเบียนลงบันทึกประจำวันแล้วทางกลุ่มรักเชียงใหม่ห้าหนึ่งก็ได้แยกย้ายกลับที่ตั้งนะคะคือที่โรงแรมวโรรสแกรนด์พาเลสหลัง บริเวณหลังวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขณะที่นายก่อแก้วพิกุลทองสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและก็เป็นแกนนำนปชวันนี้ได้แถลงค่ะบอกว่าในวันรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้คนเสื้อแดงจะไม่ไปชุมนุมที่หน้าศาลแต่ได้ระบุนะคะบอกว่าเราไม่มีแผนพามวลชนไปกดดันส่วนกรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายวิรัตกัลยาศิริสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้เบิกความในฐานะผู้ร้องก็ได้กล่าวหาพรรคเพื่อไทยกลุ่มเสื้อแดงโดยเฉพาะตนเองนั้นก็มองว่าไม่จงรักภักดีนั้นโดยบอกว่าตนไม่จงรักภักดีซึ่งเรื่องนี้จากอดีตที่ผ่านมาก็ย่อมประจักษ์แล้วว่าไม่เป็นไปตามนั้นการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีครองราชสมบัติ หกสิบ พรรษาอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำได้ยิ่งใหญ่กว่าสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่นอกจากจะไม่เป็นประธานจัดงานเองแล้วยังปล่อยให้นายเนวินชิดชอบเป็นประธานจัดงานแทนด้วยพร้อมกันนี้นะคะนายก่อแก้วยังได้มีการนำภาพการจัดงานเฉลิมพระเกียรติในหลายวาระมาแสดงต่อสื่อมวลชนด้วยค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก